Hvilken dato er det i dag? I dag er det den niende april tjuetjueen. Niende april tjuetjueen. Niende april tjuetjueen. เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า Niende april tjuetjueen. Niende april tjuetjueen. Niende april tjuetjueen. การจะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะต้องใช้ความอดทน เสียสละเวลา เสียสละความสุขส่วนตัวบ้างในบางส่วน แต่ถ้าหากว่าเราได้เห็นวัตถุประสงค์ เห็นผลสำเร็จในการที่เราเสียสละเวลา หรือว่าใช้ความอดทนมายาวนานนั้น เราจะภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ ขอให้ทุกคนถึงฝั่งฝันในวันนั้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ